กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วหลังจากที่กระต่ายได้วิ่งแข่งแพ้เต่าไปลูกหลานของกระต่ายทนความอัปยศไม่ไหวจึงได้คิดหาวิธีท้าวิ่งใหม่โดยคราวนี้ไปท้าวิ่งกับแม่ปูตัวหนึ่งหลังจากที่ท้าวิ่งเสร็จฝั่งแม่ปูก็ตอบตกลงในทันที โดยเริ่มแข่งขันในวันรุ่งขึ้นเช้าวันสดใสบรรยากาศดีก็มาถึงกระต่ายน้อยและแม่ปูเข้าประจำที่จุดสตาร์ทเสียงเป่านกหวีดดังขึ้นกระต่ายน้อยไม่รีรอรีบใส่เกียร์หมาวิ่งอย่างไวขณะวิ่งกระต่ายน้อยคิดในใจครั้งก่อนที่บรรพบุรุษแพ้เพราะชะล่าใจหยุดพักคราวนี้ข้าจะถึงเส้นชัยก่อนจะไม่ประมาทเหมือนบรรพบุตรข้าเด็ดขาด เมื่อวิ่งมาถึงใกล้เส้นชัยกระต่ายน้อยจึงหยุดพักแล้วหันหลังกลับไปเพื่อดูแม่ปูหลังจากหันหลังไปดูแม่ปูอยู่ครู่หนึ่งก็ไม่เห็นแม้แต่เงากระต่ายน้อยจึงตะโกนออกไปว่าคราวนี้ข้าชนะแล้วฮ่าฮ่าฮ่าข้าได้ล้างความอัปยศที่บรรพบุรุษทำไว้หลังจากสิ้นเสียงตะโกนกระต่ายน้อยจึงหันกลับไปที่เส้นชัยสีหน้ากระต่ายน้อยสีซีดเซียวด้วยความตกใจเนื่องจากแม่ปูได้อยู่ที่เส้นชัยกระต่ายน้อยพูดกับตัวเองว่านี่ข้าแพ้แล้วหรอนี่จากนั้นด้วยความสงสัยกระต่ายน้อยจึงเดินไปหาแม่ปูว่าทำไมเจ้ามาถึงเส้นชัยก่อนข้าล่ะ ข้ามั่นใจในฝีเท้าของข้ามากข้าวิ่งโดยไม่หยุดพักเลยก่อนจะถึงเส้นชัยแล้วเจ้าวิ่งแซงข้าตรงไหนกันแม่ปูน้อยได้ยิ้มและหัวเราะเบาๆกระต่ายน้อยเอ๋ยตอนที่จุดสตาร์ทข้าได้เกาะที่หางเจ้ามาตลอดทางแล้วขณะที่เจ้าหยุดพักหน้าเส้นชัยเจ้าหันหลังไปมองข้าตอนนั้นแหละข้าก็กระโดดลงจากหางเจ้าแล้วเข้าเส้นชัยไงฮ่าฮ่าฮ่าหากเจ้าไม่หยุดพักป่านนี้เจ้าก็ถึงเส้นชัยก่อนข้าแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลกช่างใจร้ายกับกระต่ายยิ่งนักเฮ้ยไม่ใช่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทะนงว่าตัวเองเก่งเพราะบางครั้งมักจะมีคนที่เก่งกว่าเราเสมอและอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท